สวัสดีครับ ผมชวัชรพลนะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอประโคนชัยนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของ Caterpillar สามสองศูนย์ อี ครับ คันนี้เป็น อี หนึ่ง นะครับ หรือว่าเป็น E ตัวแรกนะครับ สามสองศูนย์ อี ตัวแรกที่เปลี่ยนถ่ายมาจาก ดี ทู นะครับ คัน คันที่แล้ว เป็น อี สอง นะครับ เป็น อี สอง คันนั้นระบบก็จะทันสมัยกว่าคันนี้นะครับ หมายความว่าก็จะถูกแก้อาการของรุ่น อี หนึ่ง มาแล้วนะครับ ว่าอย่างนั้นเหมือน ดี หนึ่ง กับ ดี สอง นั่นแหละครับ รูปทรงเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าจะแตกต่างกัน ตรงที่ระบบอะไรต่างๆ ก็จะทันสมัยมากกว่ากันนะครับ boom arm ทาสีดำมา <laughs> แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ อาจจะดูย้อนๆไปหน่อยขออภัยนะครับ ทำงานเบาๆนะครับคุณผู้ชม งานเกา slope นะครับ เกา slope ดึง slope นะครับ อันนี้ผมเอาไว้นะครับ แล้วก็ slope ยังไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้องศานะครับ ก็มาตัด survey แล้วก็ปัก ปักหลักปักหมุดนะครับ แล้วก็มาดึง slope หรือว่าเกา slope นะครับ แคท เอ่อ Caterpillar นะครับ รุ่น E นะครับ รุ่น E ถ้าเกิดว่าทีมงานไหนนะครับ ซื้อมาใช้งาน ทั้งตัว สามหนึ่งสอง อี และ สามหนึ่งแปด อี สามสองศูนย์ อี นะครับ ก็สามารถเข้ารับบริการ service ที่ศูนย์เมโทรแคทได้นะครับ ก็คือเอาเป็นว่าเข้าซ่อมศูนย์ได้นะครับ ถึงเมโทรแคทจะไม่ได้จำหน่ายรุ่นนี้ แต่ว่าก็ยังสามารถซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้ ถามว่าช่างซ่อมเป็นไหมช่างก็ได้ไป train นะครับไป train หรือว่าไปอบรม อบรมมาแล้วนะครับ ก็ตอนที่ผมไป ไปดูโรงงานนะครับเขาก็สามารถซ่อมรถรุ่นนี้ได้ด้วยนะครับ โอ้นิ่มนิ่มแล้วก็เงียบดีนะครับนะ นิ่มแล้วก็เงียบดีมาก เออรถคันนี้แต่ก่อนอยู่ญี่ปุ่นน่าจะติด น่าจะติดตั้ง Vision Link มาด้วยนะครับแต่ พอถูกจำหน่ายมาประเทศไทยก็ตัด Vision Link ออกนะครับ Vision Link ก็ ก็คือสามารถตรวจ เช็คข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นั่นแหละครับ Vision Link ตูดมันใหญ่มันโด่งมันสูงนะครับ แล้วก็ยังมีฝาครอบเครื่องโด่งขึ้นไปอีกนะครับ พอมันมาเป็นแท็กหกสิบเซนมันก็เลย ดูทรงแปลกๆนะครับดูเหมือนช่วงล่างเล็กๆ แต่ที่จริงเขาก็เป็นช่วงล่างปกติ เหมือนรถสองร้อยปกติเลยนะครับสองทับทับเจ็ดนะครับ แต่สาเหตุที่ดูเขาเล็กก็ด้วยความที่ว่าบอดี้เขาใหญ่นะครับ เมฆฝนดำเมี่ยมมาอีกแล้วคุณผู้ชมพฤศจิกาแบบไหนนี่ เมฆฝนยังไม่ยังไม่หมดเลย ก็จะเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับของ ชาวประโคนชัยนะครับ ก็จะมีที่ออกกำลังกายนะครับมีเครื่องออกกำลังกายมีลู่วิ่งมี เลนปั่นจักรยานนะครับ มีสวนหย่อมมีม้านั่งนะครับ บนเนื้อที่เจ็ดร้อยกว่าไร่คุณผู้ชม บูมอาร์มถูกทาเป็นสีดำมานะครับ เป็นงานเบาๆนะครับคุณผู้ชมงานเบาๆ ชุดขุดขนก็เป็นชุดของเสี่ยไพฑูรย์นะครับ เป็นชุดของเสี่ยไพฑูรย์โคมัตสึ พี ซี สองร้อยสิบรุ่นสิบตักนะครับ อันนั้นก็คือเป็นชุดขุดขนนะครับ ชุดขุดแต่งก็เป็นทีมงานของบริษัทแม่ครับก็คืออึ้งแซ่เฮงจำกัดนะครับ รู้สึกว่าแท็กจะหย่อนหน่อย อ่ะ ตักข้างบนออกครับแล้วก็ ตั้งลำดึง slope อีกทีครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ดึงนะครับ ลมมาแล้วคุณผู้ชมลม ลมเอาฝนมาด้วยนะเนี่ย Control ไฟฟ้าครับ เบานิ่มนวลครับ ผมคิดว่าบริษัทเมโทรแคทไม่กล้าเอารุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในไทย ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่เป็น control ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ บริษัทก็ อาจจะไม่กล้าเอาเข้ามาจำหน่าย เนื่องด้วย ราคาอาจจะสูงเกินไปนะครับสำหรับคนไทย แล้วก็คนไทยอาจจะยังไม่เปิดใจรับ ระบบไฟฟ้านะครับ อาจจะมองว่าระบบไฟฟ้ามันรวนมันเสียง่ายมันซ่อมยากมันซ่อมแพงนะครับ คิดว่าคนไทยอาจจะไม่เปิดใจในเรื่องนี้ก็เลยไม่เอามาขายนะครับก็เลยขายรุ่น ดี ทู ต่อมายาวๆนะครับ ดีไซน์แบบนี้ผมก็ว่ามันสวยดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่า ตระกูล จี เอ็กซ์ รุ่นใหม่ๆเนี่ยครับเอาเจนนี้ไปใส่หรือว่าเอา เอาตู้ เก๋งหรือว่าเอาดีไซน์แบบนี้ไปทำเนี่ยก็จะสวยดีนะครับนะ หรือกลัวตัว Next Gen ไม่ได้ขายก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้มันก็สวยเหมือนกันนะครับ โอเคผู้ชมครับงานเบาๆของเขาผมจัดให้ชมสิบสองนาทีก็แล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากในช่องของคลิปผม สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ อี เวอร์ชันหนึ่งก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ